วันเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไป เมื่อวันเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไป ทำให้เรามีประสบการณ์ดีขึ้น รู้จักชีวิตดีขึ้น รู้จักผ่อนคลายดีขึ้น นะ ทำอารมณ์ของเราให้สงบ สุขสันต์เย็นใจเย็นกาย ร่างกายก็ให้มันแข็งแรงไว้ก่อนนะจ๊ะ ร่างกายเราเข้าสู่ฤดูฝนแล้วต้องแข็งแรง แข็งแรงออกกำลังกายทำงาน สดชื่นเบิกบาน หรือบางคนแล้วก็ไปเก็บเห็ดเดินป่า เดินป่าเพื่อให้ได้เหงื่อออกมา ได้เห็ดบ้างก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เหตุผลคือว่าไปเที่ยวป่า <laughs> เอ้เพื่อนขา ชีวิตของ อ่าสาวสูงวัยอย่างปาลีรัตน์นี่นะ ตอนนี้ มีเป้าหมายอยู่ว่าทำให้ร่างกายแข็งแรง สดชื่น เบิกบาน มีอยู่มีกินไปวันๆ ไม่ได้หวังอะไรมากแล้ว นะเพื่อนนะ อะไรก็ได้ อะไรก็ดี อะไรก็มีพอสมควร ก็คือความพอใจ พอใจนะคะเพื่อนคะ พอใจสุขสันต์ไปวันๆนะคะ ได้เท่าไหร่ก็เอา เราไม่เคร่งเครียดนะ เราไม่เคร่งเครียดต่อชีวิต ก็คือเหมือนกับมะนาวนี่เพื่อน ชีวิตนี่ มะนาวของเรา มันเกิดขึ้นมาเอง มันก็เติบโตไปเรื่อยๆตามธรรมชาติ พอได้สักระยะหนึ่งก็เป็น ออกดอกออกผลขึ้นมานะเพื่อนคะ นี่แหละ เราก็เลยคิดว่าอยู่ไปแบบธรรมชาติดีที่สุดนะเพื่อนนะ ธรรมชาติดีที่สุด อยู่กับธรรมชาติสีเขียวๆ มันก็อากาศดีนะ อากาศดี ดูมด มดแดงกับมะม่วง เขาก็อยู่ด้วยกันเห็นไหม มันก็เป็นธรรมชาติแบบนี้แหละเพื่อน แม้ว่ามันกำลังเปลี่ยนไปสู่ฤดูฝน ไม่เป็นไรเนาะ เปลี่ยนไปเรื่อย อันนี้มีนอนะ มะม่วงมีนอเนี่ย อ่า ฤดูฝนก็จะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาให้เราได้ชมเชยเหมือนเดิม ในสิ่งแวดล้อมที่ดีนะเพื่อนนะ สิ่งแวดล้อมที่ดีก็หมายความว่า อากาศดี อาหารดี นะคะเพื่อน อากาศดี อาหารดี สิ่งแวดล้อมดี แค่นี้แหละ พอแล้ว สวยจัง เนาะ ได้ชื่นชมไปวันๆ